น่าสงสาร ของเราใช่ไหม
ความรู้สึกตอนนั้นโฟกัสที่เด็กอย่างเดียว ไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเลย คิดว่า เราอยากให้น้องรอด หมอไม่เคยทำกับคนเลย ณ วินาทีนั้นเองก็ใส่ถุงมือก่อนเลย พอวิ่งไปถึงเหตุการณ์จริงก็ขอช่วยดีกว่า คือณตอนนั้นไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย แต่เราใช้การจับตัวน้องแล้วก็พยายามเหวี่ยงให้ น้ำคร่ำต่างๆที่อยู่ด้านในออกมาค่ะ หมอสูเขาบอกว่าจะต้องจับข้อเท้าน้องแล้วก็ตบไปที่ปอด แล้วถึงจะมีน้ำคร่ำออกมาแล้วดูด
ใส่ตู้ไม่ได้หมอให้ใส่ใส่ตู้เรา
อยากจะให้ทุกๆคนได้ดูเป็น case study นะคะ ได้ดูเป็นแรงบันดาลใจ หมอเป็นจุดเพียงจุดเดียวที่ช่วย อยากให้ดูภาพรวมนะคะ ตั้งแต่ พี่ที่เขาช่วยดึงน้องออกมา พี่ที่เขาช่วยเอาถุงน้ำคร่ำออก พี่ที่เขามาเรียกหมอ พี่ผู้ช่วย พี่ที่ถ่ายคลิป พี่ที่เป็นกู้ภัย หรือแม้แต่กระทั่งเจ้าของน้อง Air Force ที่อยู่บนโต๊ะแล้วเอาน้อง Air Force ลงให้ก่อน หรือแม้กระทั่งคนที่รอในคลินิก เป็นภาพของความมีน้ำใจที่ทุกคนได้ช่วยเหลือกัน ซึ่งหมอคิดว่า มันเป็นภาพที่สวยงามมาก
ไม่ใช่หมอนะคะที่เป็นฮีโร่เพียงคนเดียว ทุกคนที่อยู่ และมีส่วนเกี่ยวข้องได้เป็นฮีโร่ร่วมกันค่ะ
ถึงแม้คลิปจะไม่ได้ลง ไม่ได้ไวรัล ไม่ได้มีคนรู้จักหมอ หมอมีความสุขตั้งแต่น้องได้หายใจละค่ะ